คนที่คำพูดคำจาและการกระทำดูเป็นผู้ใหญ่อยู่ตลอดเวลานั้น ตอนนี้ค่อยดูทำตัวสมวัยขึ้นมาหน่อย ใช่ กอดฉันต่อแล้วร้องไห้อีกหน่อยก็ได้ ร้องไห้งอแงเหมือนเด็กได้เลย ทุกครั้งที่ฉันเห็นนายร้องไห้แบบนี้มัน <laughs> เจ็บลึกๆอยู่ตรงหัวใจจนแทบบ้า โยฮัน หยุดร้องไห้ได้แล้วล่ะ ตลอดชีวิตที่ผ่านมาฉันไม่เคยคิดสงสาร หรือเห็นใจใครหน้าไหนเลย ใครจะร้องไห้ก็ช่าง ฉันไม่เคยใส่ใจ แต่กับนาย <laughs> ฉันไม่สามารถเมินเฉยกับการที่เห็นนายร้องไห้ได้ <laughs> เฮ้ย ตอนนี้ฉันกอดใครร้องไห้อยู่กันเนี่ย ฟิลิปไม่สบาย สติเลยหายไปหมดหรือไง ค่ะ ขอโทษครับ พอดีผมตกใจนิดหน่อย คุมสติสตังไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนะครับ ทำตัวโง่อีกแล้วฉัน ค่ะ ขอโทษจริงๆครับ <laughs> มัวแต่คิดว่าถ้าฟิลิปเป็นอะไรไป ฉันจะทำยังไง กับคิดว่าถ้าเป็นแบบนั้น จากนี้ไปอาจจะต้องเหลือตัวคนเดียว เลยเผลอไผลพักพิงความอ่อนโยนใจดีของเฮลเบิร์ตไปซะได้ ว่าแต่ทำไมเฮลเบิร์ตเขาถึงใจดีแบบนี้กัน ทำแบบนี้เดี๋ยวฉันก็เข้าใจผิดอีก กลิ่นของโยฮันยังติดอยู่ที่ปลายจมูก กลิ่นจากที่เขาร้องไห้จนเปียกชุ่มปะปนกับเหงื่อ มันไม่ได้น่ารังเกียจแต่กลับดึงดูดฉันได้มากกว่ากลิ่นอื่นไปไหนๆ ใบหน้าที่กำลังร้องไห้จนเปื้อนน้ำตาไปหมด แบบนี้กลับยิ่งทำให้ฉันหวั่นไหวสุดๆ อยู่ต่อหน้าหมอนี่ทีไร ตัวฉันกลับไม่ใช่ฉันในแบบที่ตัวเองเป็น ไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเลยแท้ๆ อยากครอบครองทุกอย่างของหมอนั่นทั้งหมด คือ เดี๋ยวก่อน คุณเฮลเบิร์ต นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน จู่ๆเฮลเบิร์ตก็เข้ามาจูบ ห้องตรวจ หัวใจเหมือนจะระเบิดออกมา เพิ่งจะตั้งใจจะเลิกชอบคุณแล้วแท้ๆ กลับมาทำให้หวั่นไหวแบบนี้อีกแล้ว คุณเป็นคนผลักใส่การอย่างเลือดเย็น แท้ๆ คุณเป็นคนปฏิเสธด้วยซ้ำว่าไม่เข้าใจ ทำไมต้องมาจูบกับคนอย่างผม ทั้งๆที่ทำแบบนั้น แต่ทำไมถึงได้ <laughs> พอได้แล้วครับ โยฮัน นาย ผู้ปกครองของคุณฟิลิปคะ ผลตรวจออกมาแล้วค่ะ ผลตรวจออกมาในทางที่ดีมากครับ หายห่วงได้เลยครับ ไม่เป็นอะไรจริงๆหรอครับ ไข้ขึ้นสูงมาก แล้วตัวร้อนไปหมดแท้ๆ ตอนนี้ไข้ลดแล้ว ไม่เป็นอะไรแล้วนะครับ เป็นเรื่องปกติของเด็กเล็กครับ มีเด็กหลายคนที่จู่ๆก็ไข้ขึ้นทำให้คนอื่นตกใจ เหมือนน้องฟิลิปเลยนะครับ เฮ้ย แต่โชคดีนะครับที่พามาส่งโรงพยาบาลไว วันหลังมาตรวจเพิ่มเติมดูนะครับ ตอนนี้น้องฟิลิปปลอดภัยดีแล้วนะครับ ตอนนี้เขาหลับอยู่ จะพากลับบ้านเลยก็ได้นะครับ โล่งอกไปที กังวลแทบแย่ว่าถ้าเสียฟิลิปไปอีกคนจะทำยังไง กลับบ้านกันเถอะนะฟิลิป โชคดีจริงๆ ที่ไม่ได้ป่วยหนักอะไร รู้สึกอึดอัดมากๆอีกแล้ว เฮลเบิร์ตกำลังคิดอะไรอยู่กันนะ เมื่อกี้เขาเข้ามาจูบฉัน ทำไมกันนะ แต่ถ้าไม่ได้เฮลเบิร์ตมาช่วยเอาไว้ตอนกลางดึก แบบนี้ก็อาจจะไม่ถึงโรงพยาบาลเลยก็ได้ ต้องขอบคุณเขาสักหน่อย คือวันนี้ขอบคุณมากนะครับ ทั้งพามาส่งที่โรงพยาบาล แถมยังอยู่รอเป็นเพื่อน จนผลตรวจฟิลิปออกอีก ขอบคุณมากนะครับ ผมรบกวนคุณทั้งวันเลย ผมตกใจจนขาอ่อนแรงไปหมด ถ้าไม่ได้เจ้านายช่วยเอาไว้ ผมคงนึกภาพไม่ออกเลยนะครับ ว่าจะกลับบ้านยังไง ดูเขาสิ คิดไว้แล้วว่าต้องเป็นแบบนี้ เหมือนฉันอย่างเย็นชา เหมือนที่เขาเป็นมาตลอด ฉันยังนึกถึงรสจูบเมื่อกี้อยู่เลย ถึงจะตกใจแต่ในขณะเดียวกัน ก็พาใจฉันเต้นแรงแทบระเบิด เสียงในหัวใจก็ยังดังก้องอยู่ในหูอยู่ตลอด คนที่มอบจูบเร่าร้อนหายไปอย่างไร้ร่องรอย เหลือไว้เพียงแค่คนเย็นชาคนนี้ ถ้าจะทำตัวแบบนี้จะมาจูบกันทำไม ผมเกลียดคุณชะมัด ผมมันทำไม ผมทำอะไรผิดกัน ปรากฏตัวอย่างกับเจ้านาย ขี่ม้าขาว ใครกันแน่ที่ชอบโผล่มาทุกครั้ง เวลามีเรื่องทุกข์ร้อนใจ แถมเข้าหากันก่อน เหมือนว่าตัวเองสนใจอีก ฉันพยายามจะไม่หลงกลแล้ว แต่สุดท้ายก็หลงกลไปกับการกระทำเล็กๆน้อยๆของเฮลเบิร์ตแบบนี้ทุกครั้งไป ทั้งหมดเป็นเพราะเฮลเบิร์ต เฮลเบิร์ตเอาแต่คอยผลักใส่ฉันอย่างเย็นชา แล้วก็มาทำตัวอ่อนโยนใส่โดยไม่ทันให้ได้ตั้งตัว เมื่อกี้ถึงขั้นปลอบฉัน ที่กำลังร้องไห้ด้วยซ้ำ ผมไม่เข้าใจคุณเลยจริงๆ เฮลเบิร์ต ตั้งแต่นี้ไปฉันจะไม่หวังจนทำให้ตัวเองเสียใจไปอีกแล้ว เพราะฉะนั้นฉันต้องหาคำตอบที่ชัดเจนซะ คือเจ้านายครับ ฉันเองก็คิดว่าการถามคำถามแบบนี้มันดูโง่เง่า แต่ไม่อยากโดนปั่นหัวอีกต่อไปแล้ว เพราะฉะนั้นต้องถามออกไปให้ได้ เมื่อกี้พวกเราจูบกันนี่ครับ เจ้านายทำไปทำไมหรอครับ ผมไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเจ้านายถึงได้จูบผม ทำไมไม่ตอบอะไรกลับมาเลยล่ะ เหมือนเขากำลังสื่อว่ามันไม่ได้มีความหมายอะไรอยู่แล้ว ผมเข้าใจดีนะครับว่าสำหรับเจ้านายแล้ว มันอาจจะเป็นแค่เรื่องผิดพลาด ไม่ได้มีความหมายอะไร แต่อย่าทำแบบนั้นเลยนะครับ ทำไมล่ะ ถามมาได้ มันเป็นเรื่องไม่ควรอยู่แล้วไม่ใช่หรือไง ถ้าเกิดทำแบบนั้นอยู่เรื่อยๆ แล้วผมเกิดเข้าใจผิดขึ้นมา จะทำยังไงล่ะครับ ถ้าเกิดว่าผมชอบเจ้านายเข้า จะทำยังไงล่ะครับ เพราะงั้นคุณช่วยระวังอย่าทำให้ผมต้องเข้าใจผิดจะได้ไหมครับ จูบนั้นทำให้ผมลำบากใจจริงๆนะครับ นี่เขากำลังพูดอะไรเนี่ย ทำไมคิดไปเองงั้นเหรอ เพราะเหตุผลที่ฉันโกรธมีเพียงเหตุผลเดียว เพราะเมื่อกี้ตอนที่อยู่หน้าห้องตรวจ เขาผลักฉันออก มันไม่ใช่การผลักออกแบบเบาๆ แต่ตั้งใจผลักออกอย่างสุดแรง ใช่ ที่จริงแล้ว ฉันกับหมอนี่ไม่ได้เป็นอะไรกัน อีกอย่างจู่ๆก็เจอเรื่องแบบนั้น จะผลักออกก็ไม่แปลกหรอก แต่แม้ฉันจะเข้าใจดี แต่นี่ไม่ใช่การจูบครั้งแรกสักหน่อย มันหมายถึงรังเกียจที่จะจูบฉันขนาดนั้นเลยเหรอ แม้คำตอบจะชัดเจนแต่ฉันก็หยุดคิดแบบนั้นไม่ได้อีก แม้คำตอบจะชัดเจนแต่ฉันก็หยุดคิดแบบนั้นไม่ได้เลยสักนิด ฉันเองก็รู้ตัวว่าฉันไม่ควรเย็นชาใส่เจ้าหมอนี่โดยใช่สาเหตุ ฉันได้แต่พยายามข่มความรู้สึกนี้เอาไว้ในใจ แต่สุดท้ายก็จบด้วยพูดขอบคุณครับเหมือนเดิมอีก ทำแบบนั้นทุกครั้งราวกับว่ากำลังขีดเส้นกั้นไว้ ก็คงจะขอบคุณด้วยท่าทีน่าเวทนาอีกละสิ ทิ้งไว้แค่คำขอบคุณไม่กี่คำ แล้วก็กลับไปที่กระท่อม ของตัวเองเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตั้งแต่เมื่อกี้ฉันพยายามอดกลั้น อย่างยากลำบากไม่ให้ตะคอกใส่ ฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าฉันจะทำตัวเป็นเด็กได้ถึงขนาดนี้ ฉันตกใจตัวเองอยู่เหมือนกัน ในใจฉันอยากจะถามให้รู้แล้วรู้รอด โดยไม่สนใจอะไรทั้งนั้น แต่ก็พยายามอดทนอยู่ เอาเป็นว่าผมมีเรื่องอยากจะบอกเจ้านายครับ เพราะผมไม่ชอบที่ตัวเองเหมือนอยู่ฝ่ายเดียวเหมือนกับคนโง่อย่างนี้ เจ้านายเกลียดผมนี่ครับ พูดบ้าอะไร นายต่างหากที่เกลียดฉัน ถ้าตอบกลับว่าใช่ครับ ผมเกลียดเจ้านาย ฉันจะทำยังไงดี ผมไม่ได้เกลียดเจ้านายเลยนะครับ ออกจะชอบด้วยซ้ำไป นั่นแหละครับ ปัญหา นี่มันอะไรกัน ไม่ได้ยินคำสารภาพรักสักหน่อย แค่บอกว่าไม่ได้เกลียดเอง ทำไมกัน ไม่ใช่คำที่มีความหมายพิเศษอะไรแท้ๆ แต่ทำไมใจฉันถึงเต้นแรงขนาดนี้ ตอนที่นายไม่ยอมจูบฉันเมื่อกี้ ผลักออกอย่างกับเป็นแมลงน่ารังเกียจ ทำมาเป็นพูดดีเชียว ก็ที่นั่นมันโรงพยาบาลนี่ครับ ฟิลิปเองก็กำลังป่วยอยู่ด้วย ฉันพูดเองยังไงเอง ฉันพูดเองยังไอเองจนไม่รู้จะทำตัวยังไงเลย แล้วคำแก้ตัวพวกนี้มันจะอะไรกันล่ะเนี่ย แค่อยากพูดออกไป เพราะเขาทำเหมือนใจฉันมันไม่มีค่าอะไร อยากให้เขารู้ว่าฉันรับมือลำบากขนาดไหน และอยากให้เห็นว่าฉันเจ็บขนาดไหน ไม่ได้คิดจะพูดคำชอบออกไปเลยสักนิด แต่มันดันเผลอพูดออกไปเอง ผลักออกเพราะอยู่โรงพยาบาล กับเพราะน้องป่วยอยู่งั้นเหรอ ไม่กล้าเงยหน้าเลย ถ้างั้นตอนนี้นายจะเอาอะไรมาอ้างอีก ฟิลิปเองก็หลับอยู่ อ๋อใช่ งั้นคงเอาคนขับรถมาเป็นข้ออ้างอีกละสิ แต่ตรงนี้มันปิดไว้ได้ คงใช้ข้ออ้างนั้นไม่ได้ กะได้เกินไปแล้วนะครับ ไหนลองหาข้ออ้างอีกสิ โยฮันรุทีน ทีนี้นายจะทำยังไงต่อล่ะ ไหนบอกฉันมาทีว่านายจะเอาอะไรมาอ้างอีก คงคิดจะผลักใส่ฉันอีกแล้วสินะ เอาเถอะ ฉันไม่ได้หวังอะไรอยู่แล้วล่ะ ครั้งนี้โยฮันไม่ผลักใส่ฉัน ยังจูบไม่เก่งเหมือนเดิมเลย ใช้ลิ้นก็ยังไม่เป็นด้วยซ้ำ หมอนี่จูบไม่เป็น จนเหมือนว่าตอนนี้ไม่ต่างอะไรกับว่ากำลังเอาปากทาบปากกันไว้เฉยๆ แต่ว่าทำไมมันถึงได้ทำให้ฉันแทบคลั่งได้ขนาดนี้กัน เหมือนว่าฉันกำลังจะละลายไปกับการจูบเงอะๆงะๆนี่เลย เขาตั้งใจจูบตอบอยู่ใช่ไหมนะ สติไม่เหลือแล้ว หายใจก็ไม่ทัน จูบนี่มันหอมหวานได้ขนาดนี้เลยงั้นเหรอ คุมสติไว้แทบไม่อยู่ โยฮันแลบลิ้นออกมาหน่อย เด็กดี แบบนั้นแหละ เก่งมาก จะปล่อยให้เป็นแบบนี้ไม่ได้สิ เดี๋ยวตอนเช้าก็ตื่นมาเสียใจเหมือนตอนนั้นอีก แต่ว่านาทีที่เห็นได้ถึงความหวั่นกลัว และสั่นไหวในดวงตาของเฮลเบิร์ตนั้น เลยกลายเป็นแบบนี้อย่างเลี่ยงไม่ได้ ได้ยินว่ามีธุระด่วน แต่ก็ไม่คิดว่าจะใช้เวลานานขนาดนี้เลยนะครับ กลับมาแล้วเหรอ ครับ โยฮันกลับไปที่กระท่อมแล้วไม่ใช่เหรอ ฝากน้องชายกับเฮลเบิร์ตซะ คุณชายใหญ่นี่มันเรื่อง ไม่ต้องมาถามอะไรทั้งนั้น แล้วดูแลเด็กนั่นให้ที แล้วพวกเขาก็ได้นั่นแหละค่ะ คือแบบดีเยี่ยม very good สุดๆเลย ก็นะคะ ทั้งสองคนก็คือแบบจัดหนักจัดเต็มกันเลย คือแบบไม่หยุดไม่หย่อนอะไรอย่างนี้ก็ไม่สามารถลงได้นะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็ประมาณ2ตอนเนาะเมื่อวานทำกับเฮลเบิร์ตอีกแล้ว ดูจากอาการเจ็บหลังแบบนี้แล้ว เซ็กเมื่อวานคงไม่ใช่แค่ความฝัน ว่าแล้วเฮลเบิร์ตเขาคิดกับฉันเป็นแค่คู่นอนชั่วข้ามคืนเหมือนรอบก่อน ทั้งที่พอเดาออกและเตรียมใจเอาไว้แล้วแท้ๆจดหมายเฮลเบิร์ตเขียนทิ้งไว้ อย่างนั้นเหรอ ฉันมีธุระนิดหน่อย ขอไปสะสางก่อน ไม่ต้องกลับไปกระท่อมซ้ำซอกนั่น ไม่ต้องกลับไปกระท่อมซ้ำซอกนั่น รออยู่ที่นี่แหละ เฮลเบิร์ต เฮลลิง นี่เขา เฮลเบิร์ตเขาชอบฉันจริงๆงั้นเหรอ โยฮันฉันเฮลเบิร์ตเอง อยู่ข้างในใช่ไหม อ๋อครับ เข้ามาได้เลยครับ พี่ครับ ฟิลิป ดีขึ้นบ้างหรือยัง โอเอ๋หายป่วยแล้วใช่ไหม คิดยังไงก็ไม่เข้าใจ คุณชายใหญ่คิดอะไรอยู่กันแน่ เมื่อวานเป็นเด็กดีใช่ไหม อือ ไม่เข้าใจเลยสักนิด หน้าตาพอทำให้ตกหลุมรักได้อยู่หรอก แต่ก็หาได้ทั่วๆไป ทำไมคุณชายใหญ่ถึงได้หลงหมอนี่ขนาดนี้ ในจะที่สั่งเมื่อเช้าอีก คุณชายใหญ่พูดจริง อย่างนั้นหรอครับ ที่ให้ห้ามโยฮันกลับไปกระท่อม จนกว่าคุณชายใหญ่จะกลับมา จะให้พูดให้ชัดเจนอีกกี่ครั้งล่ะ โรเบิร์ต ทำทุกอย่างห้ามให้เขากลับไปที่กระท่อมซุ่มซ่อนนั่น ฉันไม่รู้หรอกนะ ว่าทำไมโยฮันถึงอยากจะกลับไปสถานที่กุโลโกโซแบบนั้น ยังไงก็ห้ามปล่อยให้กลับไปกระท่อมทุเรศทุเรศแบบนั้นเด็ดขาด จริงสิ ไว้ฉันกลับมาจะเริ่มจากรื้อกระท่อมนั่นทิ้งเป็นอย่างแรกเลย คือถ้าอย่างนั้น เจ้านายสั่งห้ามไว้ไม่ให้กลับไปกระท่อม แล้วจะให้ผมไปอยู่ที่ไหนล่ะครับ ให้ผมไปอยู่ตรงอาคารลาเวนเดอร์ที่เคยอยู่เมื่อครั้งก่อนหรอครับ ไม่ใช่ โยฮัน มีอีกเรื่องหนึ่งที่คุณชายสั่งไว้ คุณชายสั่งว่าให้นาย พักผ่อนอยู่ที่ห้องนอนของคุณชายใหญ่ ครับ ที่นี่เหรอครับ ให้ตาย ให้คนอย่างฉันพักอยู่ที่นี่อย่างนั้นเหรอ ทำไมกันล่ะ แล้วเจ้านายจะกลับมาตอนไหนเหรอครับ ไม่รู้สิ คุณชายไม่ได้บอกไว้ด้วย คิดคิดดูแล้วก็ไม่ควรเป็นแบบนี้นะ พอจะโทรหาเจ้านายได้ไหมครับ ผมจะโทรแจ้งเองว่าผมจะไปอยู่ตรงส่วนอื่นครับ นี่เป็นเบอร์ส่วนตัว โทรหาเฉพาะตอนที่จำเป็นจริงๆเท่านั้นนะ ฉันไม่ได้ให้ไว้เพื่อเอาไปโทรหาเขาบ่อยๆ ขอบคุณครับ ถ้าเขารับสายแล้วไม่พอใจจะทำยังไงดีล่ะ แล้วถ้าเขาไม่รับล่ะ รับแล้วต้องพูดว่ายังไง ฮัลโหล เฮลเบิร์ตพูดอยู่ จะเจ้านาย นี่ผมเองครับ ไม่สิ นี่โยฮันเองนะครับ ดูแล้ว นี่มันเบอร์ห้องนอนฉันนี่ เจ้านายจะกลับมาตอนไหนหรอครับ ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะประมาณอีก3-4 วันได้ โล่งอกไปทีที่ไม่ได้อยู่ยาวเป็นอาทิตย์ แต่3-4 วันก็นานอยู่นะโล่งอกไปทีที่ไม่ได้อยู่ยาวเป็นอาทิตย์ แต่3-4 วันก็นานอยู่ดี จริงสิ ผมได้ยินมาว่าเจ้านายสั่งให้ผมอยู่ที่ห้องนี้หรอครับ แต่ว่าห้องนอนนี่มันดีเกินกว่าที่ผมจะเข้ามาใช้นะครับ พูดอะไรโง่ๆออกมาอีกแล้วล่ะ พูดอะไรโง่ๆออกมาอีกแล้วนะ อยากลำบากลำบนนักหรือไง งั้นนายก็ทำความสะอาดห้องไปพลางๆก็แล้วกัน ทำความสะอาดเหรอครับ ใช่ ถ้าอย่างนั้น รีบกลับมานะครับ ได้สิ คิดถึงนะครับเฮลเบิร์ต ตั้งใจว่าจะทำความสะอาดห้องแล้วแท้ๆ แต่ไม่มีฝุ่นให้เช็ดเลยสักนิดเดียวนี่สิ รู้สึกไม่สบายใจเวลาที่ต้องอยู่เฉยๆ อยากหาอะไรทำบ้างมันก็ช่วยไม่ได้ ไปเดินเล่นที่สวนแล้วค่อยกลับมาดีกว่า โยฮัน โยฮัน คุณฟาเบอร์ตัน ปีเตอร์ นายเป็นอะไรไหม ได้ยินมาว่าเมื่อวานคุณชายใหญ่ทำไม่ดีไม่ร้ายนายนี่ ทุกคนเป็นห่วงนายกันใหญ่เลย เขาทำกับนายถึงขั้นนั้นได้ยังไง ต่อให้จะเป็นเจ้านายก็เถอะ เหมือนคุณมาเรียก็เถอะ คุณฟาเบอร์ตันเข้าใจผิดกันไปกันใหญ่แล้วครับ เจ้านายพูดกับปากเองเลยนะครับ ว่าผมไม่เหมือนคุณมาเรียเลยสักนิดเดียวครับ ทำไมฉันถึงต้องเถียงเอาเป็นเอาตายถึงขนาดนี้ด้วยล่ะ โยฮัน อย่าบอกนะว่านาย มีใจให้คุณชายใหญ่ใช่ไหม โยฮันคิดดีๆนะ คุณชายใหญ่เขาเป็นเจ้านายเหมือนคนคนนั้น ทำไมทุกคนถึงได้ทำเหมือนว่าฉันกำลังคิดไปเอง แต่เจ้านายเขาพูดเองเลยนะครับ ว่าผมเป็นคนแรก และก็เป็นคนแรกที่ได้เข้าห้องนอนของเขา เอาเป็นว่าเขาบอกเองเลย ว่าผมคือครั้งแรกของทุกอย่างครับ และเขาได้บอกไหมว่าชอบนายหรือเปล่าล่ะ แต่พวกเราแค่เป็นห่วงนาย ไม่อยากให้นายต้องมาเจ็บปวด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร ก็เท่านั้นเอง ผ่านไป4 วันหลังจากวันนั้นเฮลเบิร์ตก็ไม่กลับมา และไม่ได้โทรมา ลองโทรไปดูดีไหม ลองโทรไปดูดีกว่า โทรไปถามเองดีกว่านั่งคิด นั่งกังวลอยู่แบบนี้ ว่าเหตุผลที่ให้ฉันอยู่ที่นี่คืออะไรกันแน่ แล้วก็ถามว่า ฉันคือคนแรกที่ได้ค้างในห้องนอนของเขาจริงไหม เขาชอบฉันหรือเปล่า ลองถามเขาดู ถ้ามันไม่ใช่ก็ถือว่า จบกันด้วยดี ว่าไง มีเรื่องอะไรโยฮัน ฮะ ฮัลโหลครับ เจ้านาย คือว่า ตอนนี้อยู่ที่ไหนหรอครับ ทำไมยังไม่กลับมาสักที ผมคิดถึงครับ ฉันอยากพูดออกไปแบบนั้น เฮลเซ่ ที่นี่ห้ามรับโทรศัพท์นะคะ